ร้ายเนาะเหมือนกับที่เราเคยได้ยิน ปล่อยให้เขาคิดบ้าง นะทุกคนมีสมองคิดนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดแทนเขา นะ Facebook กำลังคัดกรองคนที่เป็นคนจริงเป็นคนที่มีจิตใจที่แน่วแน่แล้วพยายามสร้างสรรค์งานให้ดีที่สุด นะดูแลข้าวปลาอาหารดูแลเสื้อผ้า ดูแลบ้านช่องให้สะอาดสะอ้านนะคะอะไรที่ทำให้เขาได้เอื้อเฟื้อเผื่อ Facebook กำลังคัดกรองคนที่เป็นคนจริงเป็นคนที่มีจิตใจที่แน่วแน่แล้วพยายามสร้างสรรค์งานให้ดีที่สุด นะจากันมันก็จะทำให้ชีวิตคู่ของเราดำเนินไปได้ด้วยดี นะคะมันไม่มีใคร perfect มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบทั้งหมด เพียงสารทุกข์สุขดิบนะคะก็จะเป็นความสุขเนาะในยามกลางคืนได้ ผ่อนคลายได้ถามข่าวคราวได้กินข้าวด้วยกัน ดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะ ทำหน้าที่คือไม่เกี่ยงนะว่านี่งานผู้หญิงผู้ชายทำหมดก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราเนาะก็ผมเล็กผสมน้อยไปเดี๋ยวมันก็ได้ เต็มจำนวนที่เราตั้งไว้เองแหละนะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจเนาะสร้างสรรค์ผลอย่าให้มีเรื่องอะไรมาบั่นทอนเนาะบางทีก็ผู้ชายบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะอยากแสดง ศักยภาพหรือสมรรถนะ สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็มาตอนเย็นนะคะเย็นๆช่วงเรานั่งไถฟีดไปวันๆโดยไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยอย่างน้อยเราก็สามารถสร้างรายได้ได้เนาะจะมากจะน้อยก็ค่อยๆเก็บสะสมคนละครึ่งทางชีวิตคู่มันก็จะไปได้นะคะมันก็จะไปได้ดีโดยเฉพาะ ควรจะมีเรื่องเงินมันก็สำคัญนะเพื่อนๆในรีวเนาะอันนี้ก็เป็นความหวังเป็นเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งที่เรา ต้องการนะคะสิ่งที่เราสามารถจะทำได้ก็คือ ทำไปเรื่อยๆว่าอย่าทำอย่างนี้งี้เพราะว่าก็ถูกแจ้งเตือนนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่พวกเรามีน้ำใจต่อกันนะคะ เราก็บางครั้ง ก็ไปมีบ้านที่สองที่สามมันไม่ดีหรอกค่ะ โลกที่สามโลกใบที่สามอะไรไม่ดีหรอกสำหรับชีวิตที่เขาทำอ่ะ ที่ทำไปครั้งนั้นมันไม่ถูกแล้วเขาจะได้มีบทเรียนสอนใจเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณน้อยขอเปิดไฟแป๊บ แสดงตัวตนเนาะออกมาแสดงตัวตนให้ทุกคนได้เห็นนะคะให้เห็นว่าหน้าตาอย่างนี้เสียงอย่างนี้นะคะ ตัวตนที่แท้จริงเป็นครอบครัวเรา เราไม่ได้ไปอยู่ในครอบครัวเขา เราไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆเราอย่าไปตัดสินใครนะคะเพราะเราไม่ได้รู้เรื่องเขาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะการตัดสินใครคนใดคนหนึ่ง มันต้องดูให้รอบด้านแล้วก็ใช้เวลาคิดนานๆ นะอย่าไปตัดสินเขาด้วยก็อย่างที่เรารู้เลยเนาะมันไม่สำเร็จวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังมีเราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันนะคะ ขอเพียงเราอย่าถอดใจผมเล็กผสมน้อยไปเดี๋ยวมันก็ได้ เต็มจำนวนที่เราตั้งไว้เองแหละนะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจเนาะสร้างสรรค์ผลตอนกลางวันวันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเพราะว่ามีเมฆหมอกมากเมื่อกี้ตอนเย็นนะคะตอน 4-5 โมง พระอาทิตย์สวยมากๆคุณนะคะเราก็นำเสนอถือว่าเป็นการส่งมอบความสุขให้กันและกันก็แล้วกันเนาะ ถือเป็นความปรารถนาดีให้กันนะคะได้พูดคุยกัน ถ้าใครมีลูกมีอะไรก็ได้คุยกันมันก็เป็นความสุขภายในครอบครัวซึ่ง มันก็จะหาเริ่มมืดแล้วบรรยากาศก็เย็นนะคะทุกคนนั่งตรงนี้เนี่ยอากาศเย็นมากเลยมีความสุขก็ไม่ต้องเปิดพัดลมนะคะ ไม่ต้องติดแอร์เพราะแต่ว่าเราจะยอมรับในความบกพร่องเราจะยอมรับในจุดอ่อนของแต่ละคนได้ไหมถ้าเรายอมรับกันได้ นะคะคุยกันดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะ ทำหน้าที่คือไม่เกี่ยงนะว่านี่งานผู้หญิงผู้ชายทำหมดก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราเนาะก็ลงไลฟ์เมื่อนั้นก็ ขอให้ทุกคู่มีความสุขก็หนักนิดเอาเบาหน่อยก็อภัยให้กัน นะถ้าดูข่าวคราวแล้วก็จะเห็นเนาะว่ามาหรอกค่ะสำหรับ ตัวคุณน้อยเองก็มีความสุขในแบบนี้เพื่อนๆก็มีความสุขในแบบของเพื่อนๆไปนะคะก็ขอให้อยู่ด้วยกันตลอดรอดฝั่งความสุขที่ไหนไม่ได้หรอกนอกจากความสุขในครอบครัวนะคะความสุขที่แท้จริงเนาะเราสร้างเองทุกคนก็หวังว่า จะมีความสุขครั้ง ก็ไปมีบ้านที่สองที่สามมันไม่ดีหรอกค่ะ โลกที่สามโลกใบที่สามอะไรไม่ดีหรอกสำหรับชีวิต Facebook กำลังคัดกรองคนที่เป็นคนจริงเป็นคนที่มีจิตใจที่แน่วแน่แล้วพยายามสร้างสรรค์งานให้ดีที่สุด นะอร่อยบ้างให้รางวัลชีวิตน่ะอาจจะเป็นเดือนละครั้งไปกินอาหารนอกบ้านเราอยากกินอะไรเราก็ไปกินในขณะที่เรายังกินได้มีฟันอยู่ เราอยากไปเที่ยวที่นั่นเราก็ให้รางวัลชีวิตไปซะ นะคะ ไปตอนที่เราเดินได้ขับรถได้นี่แหละดีที่สุดมันจะได้ไม่ลำบากใครเพราะฉะนั้นที่จะคิดถึงพี่ถึงน้องไม่ได้ก็ฝากความสวยงามแล้วก็ความสุขส่งผ่านนะคะดวงอาทิตย์อันสวยงามและบรรยากาศที่ดีคนละครึ่งทางชีวิตคู่มันก็จะไปได้นะคะมันก็จะไปได้ดี โดยเฉพาะ ควรจะมีเรื่องเงินมันก็สำคัญนะเพื่อนๆและ คนที่รักเรารออยู่ที่บ้านได้กินข้าวกินน้ำได้พูดคุยกันก็มีความสุขได้แบ่งปันเริ่มที่จะท้อแท้บอกว่าลบรูปที่ติดลำโพงแดงเป็นร้อยร้อย ลบคลิปเป็นร้อยร้อยคลิปแล้วก็ยังแดงขอแสดงความยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนเนาะแล้วเราก็จะต้อง ไปต่อเนาะอย่าเพิ่งท้อแท้นะบางคนก็เริ่มใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่สำหรับจะติดตามชมดูย้อนหลังนะคะขอบคุณค่ะ ไปให้ทุกท่านบางคนอยู่ในเมืองหลวงเมืองใหญ่มีแต่ตึกรามบ้านช่องไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นบรรยากาศแบบบ้านๆอย่างเรามาแบ่งปันกันนะคะใครมีอะไรดีก็มาแบ่งปันกันใครที่เจอแจ้งเตือนโดยการกระทำแบบไหนก็ออกมาบอกก็มาแลกเปลี่ยนมาให้ข้อเสนอแนะหรือถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ บอกต่อเนาะบอกต่อมาแบ่งปันใช่สมรรถนะสมรรถภาพของเขาอะก็จะไปมีเล็กมีน้อยอะไรเงี้ย มันก็วัยนี้แหละที่ต้องการพิสูจน์เนาะโดยเฉพาะ มีเงินมีทองเพียงแค่เราเห็นแค่แป๊บเดียวมันไม่เขาเรียกว่าไม่แฟร์เขาเนาะ ถ้าเราไม่รู้อะไรเราก็ไม่ควรไปตัดสินใจหรือตัดสินใครเราก็ เกษียณอายุราชการแล้วก็มาอยู่ด้วยกันก็ปรับตัวเข้าหากันแล้วก็ดูแลกันไปนะคะมันไม่มีอะไรก็มีความสุขในทุกๆวันชีวิตที่เหลืออยู่อีก ไม่นานนะ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าแต่จะอยู่ยังไงให้มีความสุข ในตัวเองให้มันมีความสุขนะคะเอาครอบครัวตัวเองให้มันมีความสุขไม่ต้องไปคิดแทนคนอื่นไม่ต้องไปหวังเดี่ยวคนอื่นบางครั้งการหวังดีมันก็เป็นเรื่องละเอียดหยุมหยิมเนาะซึ่งบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้คนที่เจอแจ้งเตือนก็จะเอามาบอกเรานะคะในตอนสุดท้ายของชีวิตนะคะเราก็อยู่กับคู่เรานี่แหละให้เยอะที่สุดที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้ดูแลกันต่างคนก็ต่างทำงานเนาะพอต่างคนต่างอยู่นะคะก็พยายามต่อไปค่ะทุกคนพวกเราเป็นกำลังใจให้เนาะก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราก็แล้วกัน มันยังไม่สำเร็จวันนี้ ก็อย่างที่เรารู้เลยเนาะมันไม่สำเร็จวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังมี เราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันนะคะ ขอเพียงเราอย่าถอดใจสมรรถนะสมรรถภาพของเขาอะก็จะไปมีเล็กมีน้อยอะไรเงี้ย มันก็วัยนี้แหละที่ต้องการพิสูจน์เนาะโดยเฉพาะ มีเงินมีทองดูแลข้าวปลาอาหารดูแลเสื้อผ้า ดูแลบ้านช่องให้สะอาดสะอ้านนะคะอะไรที่ทำให้เขาได้เอื้อเฟื้อเผื่อไปอร่อยบ้างให้รางวัลชีวิตน่ะอาจจะเป็นเดือนละครั้งไปกินอาหารนอกบ้านเราอยากกินอะไรเราก็ไปกินในขณะที่เรายังกินได้มีฟันอยู่เขาบอกแหละว่าลิ้นกับฟันน่ะเนาะลิ้นกับฟันมันก็กระทบกันอยู่แล้วแหละแต่เราก็ต้อง มีเหตุมีผลแต่ตอนวัยรุ่นนะคะตอนใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่สำหรับจะติดตามชมดูย้อนหลังนะคะขอบคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนเนาะแล้วเราก็จะต้อง ไปต่อเนาะอย่าเพิ่งท้อแท้นะบางคนก็เลิกคู่เราก็ต้องการไม่มีใครหรอกที่จะต้องการ เลิกร้างกันไปเนาะแต่ว่าบางคนเขาก็มีเหตุจำเป็นเราไม่ได้ไปอยู่ในนะคะได้พูดคุยกัน ถ้าใครมีลูกมีอะไรก็ได้คุยกันมันก็เป็นความสุขภายในครอบครัวซึ่ง มันก็จะหาแล้วแหละนะ อายุวัยขนาดนี้แล้วก็อย่าไปโกรธไป เกลียดกันอย่าไปทะเลาะกันเลยอันนี้พูดถึงชีวิตคู่นะ อย่างตัวเองโชคมันก็ต้องมีบ้างแหละมีเหนื่อยมีท้อนะเราก็พักบ้างอะไรบ้างหายเหนื่อยเราก็ลุกขึ้นมาทำต่อนะคะจนกว่าเราจะสำเร็จกันมาแบ่งปันกันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะเราก็จะได้ เลี่ยงในการกระทำนั้นๆนะคะบางครั้งการทำผิดกฎอะไรต่างๆนะคะก็ต้อง มีสำรองไว้ใช้จ่ายนะคะเผื่อฉุกเฉินอะไรต่างๆเผื่อเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะคะไปกินอาหารอร่อยแผ่กันนะคะดูแลกัน เขาก็คงไม่ไปไหนหรอกเพื่อนๆเนาะ ก็ดูแลกันเข้าใจกันมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆเรานั่งไถฟีดไปวันๆโดยไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยอย่างน้อยเราก็สามารถสร้างรายได้ได้เนาะจะมากจะน้อยก็ค่อยๆเก็บสะสมด้วยเนี่ยผู้หญิงก็จะตามมาเยอะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ตัวเราตัวผู้หญิงเองตัวเราเองก็ต้องเป็นแม่บ้านที่ดีด้วยนะคะ